ของทางนี้นะคะ มีน้องที่ทางเหนือนะคะ ส่งกล่องนี้มาให้ค่ะ ไม่รู้เป็นกล่องอะไรค่ะ แป๊บ โอ้ โอ้ว้าว เป็นต้นไม้ค่ะ ใช่ไหม อุ๊ย เป็นต้นอะไรมั่งเนี่ย เดี๋ยวเรียกลุงคริสลงมาดูก่อนค่ะ โอ้เนี่ย อุ๊ยนี่น่าจะเป็นต้นมะกรูดค่ะ ใช่ไหม หรือว่าสีดาอะไรนี่แหละ เขาไม่บอกชื่อค่ะ อุ๊ย ต้องเรียกลุงคริสลงมา มาดูค่ะ ของทางเหนือเขานะคะ หายากนะคะบ้านเรา I don't know what this is but เป็นเป็น baby
Mm.
เออ อุ้ยนี่อีก อุ้ย อันนี้แครอท อุ้ย ไม่ใช่ อันนี้ อุ้ยเหลือง อุ้ย เหลืองแล้วอะ อะไรวะเนี่ย เออ อันนี้ อันนี้ต้นใหญ่นี่คืออะไร อันนี้ต้นอะไรมั่ง เออ don't know ว่าต้นอะไรบ้าง อ่ะดูดู big size สิ อุ้ยอันนี้ baby from อ่ะ good
Look like tomato.
เหรอ เหมือนมะเขือเทศ
Nah, not sure. Not sure.
แต่ส่วนอันนี้กะเพราหรือเปล่า อุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ อันเนี้ยเออ Can you take it out? เอา knife cut for me. No no knife first. ยำล็อก ขอบคุณมากเลยนะคะ นี่ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ ดูนะคะ แฟนทางบ้านดูเป็นหลุมเลยค่ะลุงคริสเขาลืมปิดน้ำค่ะ ดู แต่ผักก็สวยอยู่ค่ะ แต่ตรงนี้ต้องหาดินมาใส่ค่ะ ไม่งั้นล้มแน่เลย big hole เลยอะนู่นด้วย ตรงนู้นด้วยค่ะ ต้องให้พี่แดงหาดินมาถมค่ะ ก็นี่ค่ะ เราจะเอาต้นไม้ที่เพื่อนส่งมาให้ค่ะ จากทางเหนือค่ะ เอามาปลูกค่ะ ลงแปลงพอดีมีแปลงว่างพอดีค่ะ อุ้ยแต่นี่สวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะปลูกได้งามขนาดนี้ค่ะแฟนทางบ้าน อันนี้ ดูนะคะ เนี่ยค่ะแอบรถเลื่อยเลยนะคะเนี่ย อืม เย้ค่ะ ให้ลุงคริสทำหลุมค่ะ เดี๋ยวป้าเพรชชี่จะตัดก่อนค่ะ ว่ามันมีอะไรบ้างข้างในค่ะ เดี๋ยวตัดออกมาก่อนเนาะมันมีอะไรบ้าง มีต้นอะไรบ้างนะคะ ก็มีต้นมะนาวนะคะ ผักเคลนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ มีผักเคล อันนี้ก็น่าจะเป็น เอ่อ มะเขือเทศค่ะ ส่วนอันนี้ป้าเพชรซี่ไม่แน่ใจอะ ดูคล้ายๆแตง เป็นแตงร้านหรือเปล่าไม่รู้ หรือว่าแตงกวาไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ ส่วนอันนี้ก็นี่ค่ะ อันเดียวกัน ไม่รู้เป็นต้นอะไรค่ะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นแตงอะไรสักอย่างอะค่ะ เอ้าหักไปแล้ว อืม อุ๊ยต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่เปิ้ล น้องอีท พี่ตุ๊กนะคะ เพื่อนที่เชียงใหม่อะค่ะ ส่งมาให้ค่ะ อันนี้เคลเราก็เอาไว้ที่เดียวกันเลยค่ะ จะได้เป็นแปลงผักเคลค่ะ อีกสองแปลงยังไม่มีดินมาค่ะ แฟนทางบ้าน เนี่ยค่ะ หูผักเคลงามมากค่ะ ลุงคริสดูแลดีมาก ผักเคล อ๋อ โอเค เนี่ยกำลัง กำลังเริ่มโตค่ะ เออ อันนั้นนะเพ อ่า เคลไวโอเลตนะ กูด เนี่ยค่ะ เคล สปริง แปลงพวกนี้เป็นแปลงเคลทั้งนั้นนะคะ เพราะเคลเขาต้นใหญ่ นี่เคลทูเดีย เอาไปเคลียร์เลยเคล same area ไปเลย เออ ทูต้นนู้นเลย เอาวันต้นนู้นเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมะ มะนาวค่ะ มะนาวทางเหนือค่ะ เนี่ยน่าจะใส่กระถาง แฮปบิ๊ก บิ๊กนั่นอยู่ ส่วนอันนี้ค่ะ มะเขือเทศ <coughs> มะเขือเทศกับแตงค่ะ เหลือสองอย่างเนี่ย ไม่รู้จะไว้ตรงไหนดี หูแต่ผักงามจริงค่ะ แฟนทางบ้าน ป๊าด แกลืมไว้แกนั่นตั้งแต่เช้าค่ะ ดูจนดินดีดขึ้นมาค่ะ อื้อหือ ดูค่ะ ตรงนี้ด้วย ดู ดีนะเสาไม่ล้ม โอเค